ผมอยากเล่าเรื่องราวที่กำลังเปลี่ยนชีวิตของผู้คนทั่วโลกให้คุณฟัง นี่ไม่ใช่เรื่องที่คนใดคนหนึ่งแต่งขึ้น แต่เรื่องนี้มาจากพระคัมภีร์ซึ่งเป็นคำตรัสของพระเจ้าผู้สูงสุด ดังนั้นมันจึงเป็นความจริงและเชื่อถือได้ มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น และพระองค์ทรงเป็นองค์ผู้สูงสุด พระเจ้าผู้สูงสุดองค์นี้ทรงฤทธิ์อำนาจเหนือผู้ใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณต่างๆ ผู้นำทางศาสนา หรือรัฐบาล หรือพระหรือเจ้าอื่นๆที่คนกราบไหว้บูชา พระองค์เป็นอยู่ก่อนที่จะมีสรรพสิ่งใดๆเกิดขึ้นมา พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งในโลกด้วยเพียงการตรัสของพระองค์เท่านั้น และทุกอย่างก็บังเกิดขึ้นมา พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งบนโลกและบนแผ่นดินสวรรค์ ทรงสร้างสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็นได้ เช่น พวกทูตสวรรค์ พวกเขาคือวิญญาณที่งดงาม ผู้ซึ่งนมัสการพระเจ้าและรับใช้พระองค์ในสวรรค์ และพระองค์ยังทรงสร้างทุกๆสิ่งที่เรามองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงดาว อีกทั้งแผ่นดินโลก พืชพันธุ์ และสรรพสิ่งที่อยู่ในนั้น สุดท้ายพระองค์ทรงสร้างทั้งมนุษย์ผู้ชายและผู้หญิง ตามพระลักษณะของพระองค์ เมื่อทรงสร้างทุกสิ่งสำเร็จแล้ว พระองค์ตรัสว่าดี พระเจ้าทรงมอบสวนอันสวยงามให้ชายและหญิงคู่นั้นอาศัยอยู่ ทุกๆวันพวกเขาจะเดินไปกับพระองค์ในสวนนั้น พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับพระองค์และต่อกันและกัน พระองค์ทรงตรัสให้พวกเขาดูแลสวนและเพลิดเพลินกับทุกๆสิ่งในนั้น พระเจ้าทรงมีคำสั่งที่พิเศษให้กับพวกเขาด้วย ตรัสว่า เจ้าสามารถกินผลของต้นไม้ทุกชนิดในสวนนี้ แต่มีต้นหนึ่งที่อยู่กลางสวน ผลของต้นนั้นเจ้าไม่ควรกิน ถ้าเจ้าฝืนกินแล้ว เจ้าจะต้องตายแน่ความสัมพันธ์ของชายและหญิงต่อพระเจ้าและต่อกันและกันนั้นสมบูรณ์แบบ พระเจ้าทรงสร้างให้เรามีความสัมพันธ์อย่างนี้กับพระองค์และต่อกันและกัน ทั้งชายและหญิงคู่นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมทั้งต่อพระเจ้าและต่อกันและกัน อย่างไรก็ตาม คุณจำพวกทูตสวรรค์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาได้ใช่ไหม หนึ่งในนั้นเกิดความยโสโอหัง เขาอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้าและอยากให้ทูตสวรรค์อื่นๆมานมัสการเขา แทนนมัสการพระเจ้า แต่มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่สมควรได้รับการนมัสการและบูชา ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงขับไล่ทูตสวรรค์ผู้ไม่เชื่อฟังนั้นออกไปจากสวรรค์ เราเรียกทูตนั้นว่ามาร พระเจ้ายังได้ทรงขับไล่ทูตสวรรค์ทั้งหลายที่ติดตามทูตสวรรค์ตนนั้นออกไปด้วย พวกเหล่านี้คือภูตผีปีศาจและวิญญาณชั่วทั้งหลายนั่นเอง วันหนึ่ง มารได้ล่อหลอกให้ผู้หญิงคนนั้นกินผลจากต้นไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามไม่ให้กิน มันถามเธอว่า พระเจ้าพูดจริงๆหรือว่าเจ้ากินผลจากต้นไม้ในสวนนี้ไม่ได้เลยสักต้น ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบไปว่า ไม่ใช่หรอก เรากินผลของต้นไม้ทุกต้นในสวนได้ ยกเว้นผลของต้นเดียวที่อยู่กลางสวน ถ้าเรากินหรือแตะต้องมัน เราจะต้องตาย มารก็บอกกับเธอว่า เจ้าจะไม่ตายจริงหรอก แต่เจ้าจะเหมือนกับพระเจ้าต่างหาก ผู้หญิงก็หลงเชื่อมารและกินผลไม้นั้น แล้วเธอก็ส่งให้สามีกินด้วย และเขาก็กิน และในวันนั้นเองที่เขาทั้งสองได้ทำบาป ความบาปก็คือการที่เราไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า พระเจ้านั้นถูกต้องและชอบธรรม ดีงามและบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระองค์จำเป็นต้องลงโทษเราเมื่อเราไม่เชื่อฟังพระองค์ พระเจ้าทรงไล่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงออกจากสวนนั้น และความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าก็ขาดสะบั้นลงชั่วนิรันดร์ เช่นเดียวกันกับหญิงและชายคู่นั้น เราทุกคนได้ทำบาป ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าได้ขาดสะบั้นลง และผลที่เกิดจากบาปก็คือ การลงโทษที่เป็นนิรันดร์ในนรกเมื่อเราตาย เราไม่สามารถมีชีวิตชั่วนิรันดร์กับพระเจ้า อย่างที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเป็นตั้งแต่เริ่มแรก เราจะต้องทำอย่างไร เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนบนโลกนี้ก็ทวีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นได้ทำบาป แต่พระเจ้ายังทรงรักพวกเขา และอยากให้พวกเขาทุกคนมีความสัมพันธ์กับพระองค์ พระเจ้าทรงประทานบัญญัติสิบประการให้พวกเขาผ่านทางบุคคลคนหนึ่ง ยังจำได้ใช่ไหมว่าพระเจ้านั้นทรงสมบูรณ์แบบดีงามและบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นการที่จะอยู่กับพระองค์ได้นั้นเราเองต้องดีงามบริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบด้วย บัญญัติสิบประการสอนวิธีที่เราจะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้าและบุคคลอื่นๆพระบัญญัติบางข้อบอกไว้อย่างนี้ว่าอย่านมัสการบูชาพระหรือเจ้าอื่นใดหรือสร้างรูปเคารพต้องเคารพให้เกียรติพ่อแม่ อย่าพูดโกหก อย่าลักขโมย อย่าฆ่าคน อย่าโลภอยากได้ของของคนอื่น อย่าล่วงประเวณี แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครที่จะทำตามบัญญัติเหล่านี้ได้ทั้งหมด ในอดีตทุกครั้งที่พวกเขาทำบาปพระเจ้าทรงอนุญาตให้พวกเขาสามารถสารภาพบาปและถวายเครื่องบูชาต่อพระองค์เพื่อเขาจะไม่ต้องถูกลงโทษได้การถวายเครื่องบูชาคือการหลั่งเลือดของสัตว์ที่สมบูรณ์ไร้ตำหนิระหว่างที่พวกเขาถวายเครื่องบูชาเขาจะทูลขอให้พระเจ้าทรงยกโทษให้เขาและทำให้สัตว์นั้นตายแทนความบาปของพวกเขา โดยการหลั่งเลือดเท่านั้นที่จะสามารถทำให้ความบาปของคนคนนั้นได้รับการยกโทษได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปใจของพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจต่อการทำบาปอีกต่อไปการถวายเครื่องบูชาของพวกเขากลายเป็นพิธีกรรมที่ไม่มีความหมายอะไรเลยพระเจ้าตรัสว่าเราเอือมระอาแล้วกับการถวายบูชาที่ไม่มีความหมายของพวกเจ้าพวกเขาตระหนักว่าโดยการพยายามจะรักษากฎเกณฑ์และถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชาเหล่านั้นไม่สามารถนำพวกเขากลับมาหาพระเจ้าได้แล้วมีอะไรที่พวกเขาจะสามารถทำได้บ้างเล่า พระเจ้ายังทรงรักผู้คนบนโลกนี้อย่างมาก ดังนั้นในวันเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเขาจะสามารถคืนดีกับพระองค์ได้อย่างไร แล้วพระเยซูองค์นี้คือใครเล่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ทรงเป็นบรมครูที่ยอดเยี่ยม ผู้คนจำนวนมากชอบฟังพระองค์สอนเพราะทรงสอนถึงวิธีที่เขาจะกลับมาหาพระเจ้าได้ อีกทั้งทรงเป็นผู้กระทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย วันหนึ่งผู้คนมากมายมาฟังพระองค์สอนตลอดทั้งวัน เมื่อทรงเห็นว่าพวกเขาหิวมาก พระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวขึ้นมา ครั้นขอบพระคุณแล้วทรงอวยพรและทรงแจกจ่ายให้กับคนเหล่านั้น วันนั้นมีผู้คนมากกว่า ห้าพัน คนที่ได้กินอาหาร และพวกเขาก็กินอย่างอิ่มหนำด้วย ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูสามารถที่จะช่วยสนองความต้องการที่จำเป็นของเราได้ อีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูทรงอยู่ในเรือเพื่อข้ามทะเลสาบใหญ่กับผู้ติดตามพระองค์ ขณะที่พระเยซูกำลังหลับอยู่ ก็เกิดพายุใหญ่ขึ้น พวกที่ติดตามพระเยซูก็ปลุกพระองค์ขึ้นมาและบอกว่า อาจารย์ พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้ว พระเยซูทรงยืนขึ้นแล้วบอกกับลมและคลื่นว่า จงเงียบและสงบ ทั้งลมและฝนก็หยุดในทันทีทันใด ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูเหนือกว่าพลังธรรมชาติของโลกนี้ เมื่อพระองค์มาถึงอีกฝั่ง ก็ทรงพบชายที่ท่าทางดุร้ายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวๆหลุมศพ เขาถูกวิญญาณชั่วหลายตนเข้าสิงและเป็นคนที่น่ากลัวมาก เมื่อพระเยซูทรงเห็นชายผู้นั้น พระองค์ทรงสงสารเขาในสภาพที่เขาเป็น พระองค์ตรัสกับวิญญาณชั่วเหล่านั้นว่าจงออกไป ทันใดนั้นวิญญาณชั่วก็ออกไปจากเขา และความนึกคิดของเขาก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูอยู่เหนือเหล่าวิญญาณชั่ว มีอีกครั้งหนึ่งที่เพื่อนสนิทของพระเยซูป่วยแล้วก็ตาย สองสามวันหลังจากนั้น พระเยซูก็ได้ไปที่ฝังศพของเขา เมื่อเห็นอุโมงค์ฝังศพของเพื่อนของพระองค์ พระองค์ก็ทรงกันแสง พระองค์ทรงไปด้านหน้าของอุโมงค์นั้น แล้วตรัสว่า เพื่อนเอ๋ย จงออกมาเถิด เพื่อนของพระองค์ผู้นั้นก็กลับมามีชีวิตและเดินออกมา ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูอยู่เหนือแม้กระทั่งความตาย พระเยซูทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราและอยากให้เรากลับมาหาพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า บรมครูที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้กระทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ และในบรรดามนุษย์ทุกคนที่เคยมีมา พระเยซูเพียงผู้เดียวที่ไม่เคยทำบาป พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ไม่สมควรต้องรับโทษความบาปเลย มีคนมากมายรักพระเยซู แต่พวกผู้นำทางศาสนาบางคนอิจฉาพระองค์ พวกเขาจับกุมพระองค์นำไปสอบสวนและตัดสินประหารพระองค์ พวกเขาเอาพระเยซูแขวนไว้ที่ไม้กางเขนอันใหญ่ พวกเขาตอกตะปูลงบนมือและเท้าของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขนนั้น พระโลหิตของพระองค์ได้ทรงหยดลงบนพื้นดิน พระเยซูทรงร้องขึ้นว่าสำเร็จแล้ว พระองค์ได้กลายเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ พระเจ้าทรงรักเราและทรงยอมให้พระเยซูตายบนไม้กางเขนแทนเรา พระเยซูทรงรับแบกโทษความบาปทั้งหมดของเราทุกคนไว้ โดยการหลั่งโลหิตเท่านั้นที่จะทำให้ความบาปของเราได้รับการยกโทษ จำเป็นที่จะต้องมีใครบางคนจ่ายค่าแทนโทษความบาปของเรา หลังจากที่พระเยซูตายในวันนั้น เพื่อนของพระองค์ได้นำพระศพของพระองค์ไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นี้ สามวันหลังจากนั้น พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาจากความตาย และทรงสำแดงพระองค์เองกับผู้คนว่ายังทรงมีชีวิตอยู่ และใช้เวลาอยู่กับเขาเหล่านั้นอีกหลายวัน พระองค์ทรงพิสูจน์พระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า จากนั้นทรงกลับไปหาพระบิดาของพระองค์ในสวรรค์ พระเยซูทรงรับการลงโทษแทนเรา และเดี๋ยวนี้ทรงเตรียมหนทางเพื่อเราจะกลับไปหาพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่สามารถนำเรากลับไปหาพระเจ้าได้ ในขณะที่พระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดกับพ่อของเขาว่า คุณพ่อครับ ขอให้แบ่งส่วนมรดกของผมให้ผมทั้งหมดจะได้ไหม จากนั้นเขาก็เดินทางไปยังประเทศที่ห่างไกล และที่นั่นเองที่เขาได้ใช้จ่ายทรัพย์สินทั้งหมดของเขากับการใช้ชีวิตที่สำมะเลเทเมา หลังจากทรัพย์ถูกใช้ไปจนหมดสิ้นแล้ว เขาก็ออกไปรับจ้างทำงานที่ต่ำต้อยที่สุด นั่นคือการเลี้ยงหมู แล้ววันหนึ่งเขาก็สำนึกได้ เขาคิดว่า ลูกจ้างของพ่อเรามีมากมาย เขามีอาหารกินเหลือเฟือ แต่เราอยู่ที่นี่ก็กำลังจะอดตาย เราจะออกเดินทางไปหาพ่อของเรา และบอกกับท่านว่า พ่อครับ ผมได้ทำบาปต่อสวรรค์และต่อพ่อ ผมไม่สมควรจะถูกเรียกว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป ขอได้โปรดให้ผมเป็นเหมือนลูกจ้างของพ่อคนหนึ่งด้วยเถิด ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นและเดินทางไปหาพ่อของเขา แต่ขณะที่เขากำลังเดินทางมา พ่อซึ่งเห็นเขาอยู่แต่ไกลก็เกิดความรู้สึกเวทนาสงสารเขา พ่อจึงรีบวิ่งไปหาลูกชายของเขา สวมกอดเขาและจูบทักทายเขา ลูกชายจึงพูดขึ้นว่า พ่อครับ ผมได้ทำผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อด้วย ผมไม่มีค่าเพียงพอที่จะถูกเรียกว่าลูกของพ่อ แต่ผู้เป็นพ่อบอกกับคนรับใช้ของเขาว่า เร็วเข้าไปเอาเสื้อคลุมที่ดีที่สุดมาแล้วสวมให้กับลูกของเรา เอาแหวนใส่ให้เขาและเอารองเท้าให้เขาสวมด้วย ให้เรามากินและดื่มฉลองกัน เพราะว่าลูกของเราคนนี้หายไป และตอนนี้เราพบเขาแล้ว เราทุกคนก็เป็นเหมือนชายหนุ่มคนนี้ เราทุกคนทำบาปและละทิ้งพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเราไป และเช่นเดียวกันกับชายหนุ่มคนนี้ เราสามารถกลับมาหาพระเจ้าได้ เราทุกคนต้องขอพระเจ้าทรงยกโทษบาปให้เรา และกลับมาหาพระองค์ เพื่อจะได้มีชีวิตอย่างที่พระองค์ต้องการให้เรามี ในฐานะลูกของพระองค์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา คุณอยากให้พระเยซูพาคุณกลับมาหาพระเจ้าหรือไม่ มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่จะนำเรากลับมาหาพระเจ้าได้ การกลับไปหาพระเจ้านั้น ก่อนอื่นคุณต้องสำนึกผิดและยอมรับกับพระองค์ว่าคุณได้กระทำบาปต่อพระองค์ คุณจำเป็นต้องเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงตายและรับโทษบาปแทนคุณ และขอให้พระเจ้าทรงยกโทษบาปให้แก่คุณ คุณต้องไว้วางใจในพระเยซูว่าทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่ทรงนำคุณกลับมาหาพระเจ้า และเป็นผู้ให้ชีวิตที่เป็นนิรันดร์กับคุณในฐานะลูกของพระเจ้า จากนั้นคุณต้องเชื่อฟังพระเยซูในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของคุณ พระคัมภีร์บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณสามารถกลับมาหาพระเจ้าเหมือนชายหนุ่มคนนั้นที่กลับไปหาพ่อของเขา คุณอาจพูดอย่างนี้ว่า พระเจ้า ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักลูก ลูกได้ทำบาปต่อพระองค์ และลูกเสียใจที่ทำอย่างนั้น ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการรับโทษบาปแทนลูก พระเจ้าขอทรงโปรดยกโทษให้กับลูกด้วย ลูกยินดีและยินยอมที่จะให้พระเยซูทรงเป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่และชีวิตที่เป็นนิรันดร์ในฐานะลูกของพระองค์ ทำไมคุณไม่ลองเรียกหาพระองค์ตอนนี้เลยล่ะ ถ้าคุณเรียกหาพระเจ้าอย่างจริงใจแล้ว ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป พระเจ้าทรงต้องการให้คุณบอกกับคนอื่นๆให้ทราบด้วยว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว แผนการของพระเจ้าไม่ใช่แค่จะนำคุณกลับมาหาพระองค์เท่านั้น แต่เป็นการที่ครอบครัวของคุณ เพื่อนๆของคุณจะได้กลับมาหาพระองค์โดยผ่านทางตัวของคุณ เพื่อที่ความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าและต่อกันและกันจะได้รับการกอบกู้ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีใครบ้างไหมที่คุณรู้จักที่เขาควรจะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้